บันทึกภาพนะครับช่างภาพจากหลายๆส่วนด้วยกันนะครับจากประชาสัมพันธ์จังหวัดสุพรรณ
มีการฝึกเรื่องของการกู้ภัยทางน้ำและช่วยเหลือผู้ตกน้ำเงื่อนเชือก
นายพงษ์พันธ์ฉิมไวยพระอ่อนไก่พัฒ นานิ่มแย้ม นางสาวจารุวรรณควรบุ
ท่าน รองผู้อำนวยการ การศึกษา และก็ผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะ กิจกรรมครบทั้ง10 อำเภอเลย เพราะฉะนั้นครั้งเนี่ย เดี๋ยวนี้มันบางทีความรุนแรงของนสุพรรณบุรี ขอบคุณทางทีมนี้ เขาก็พยายามสร้างคนสร้างเครือข่าย
เดี๋ยวต่อไปเป็นสีเขียวนะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวได้เป็นสีทักทายพวกเรานะครับผู้เข้าร่วมอบรมนะครับ
อาจารย์มากี่คน
สะบัดมาข้างหลังอย่าไปข้างหน้านะครับสะบัด1 2 3
ฉีดไปเลยตรงปากตรงถังนะครับฉีดไปเลยฉีดไป โอเคจับที่ปลายสายมันก็จะเป็นงั้นผลมันก็จะได้ดีกว่านะครับถ้าเรา นะครับ
เรื่องการป้องกันภัยเชิงรุกแล้วก็จริงๆท่านก็แผนไม่ทำด้วยจิตอาสาที่ไปช่วยเหลือ ผู้น้ำตกที่น้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันอย่างเงี้ยแล้วหลังจาก
ขวาขึ้นครับ
ค้างไว้นะคะ มองกล้องยิ้มด้วยค่ะหนึ่งสองสาม